สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา unbox นะคะ เป็นแท็บเล็ตจีนยี่ห้อหนึ่งซึ่งรีวิวได้คะแนนดีเลยนะคะ เราก็เลยลองสั่งซื้อมาใช้ดูค่ะ อ่า ที่จริงเราก็แกะมาบ้างแล้วเนาะ แต่ก็อยากจะมา unbox อีกทีนึงนะคะ เอ่อ ถุงชั้นแรกก็จะเป็นถุง bubble นะคะ เขาก็ห่อมาอย่างดีเลย อ่า อันนี้ก็จะเป็น อ่า bubble ชั้นที่สอง เป็นลอนๆแบบนี้นะคะ ก็ห่อมาแน่นหนาเลยดีเลยทีเดียวนะคะ แกะออกมาอันนี้ก็จะเป็นของแถมค่ะ ไม่ใช่ของแถมเป็นของที่จัดเซตมาด้วยกันก็จะมีเป็นคีย์บอร์ดนะคะ แล้วก็เป็นเคสค่ะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น อ่า ตัวแท็บเล็ตที่เราสั่งซื้อมาค่ะ เป็นยี่ห้อ Alldocube นะคะ รุ่น iPlay หกสิบ Lite ค่ะ เป็นรุ่น Lite เพราะว่าเราอยากได้ที่ไม่หนักมากนะคะ สิบเอ็ด นิ้ว ก็ ROM อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แรมอยู่ที่ สิบสอง กิกนะคะ ก็ขนาดกำลังดีไม่เล็กเกินไป มาเปิดข้างในดูกันดีกว่า ข้างในก็จะมีตัวแท็บเล็ตค่ะ แกะออกมานะคะ ก็เขาจะติดฟิล์มกันรอยไว้ให้นะคะ เป็น เอ่อ ตรงนี้เป็นสติกเกอร์ที่บอกว่ามีฟิล์มกันรอยนะคะ แล้วก็อันนี้ก็มีกล้องนะคะ แล้วก็มีแฟลชตรงนี้ยังไม่ได้ลองเดี๋ยวจะลองดูนะคะ ก็ตรงนี้ก็จะเป็น user guide มีคู่มือนะคะ แล้วก็ อืม อันนี้ก็จะเป็น อะแดปเตอร์ค่ะ แล้วก็ เป็นสายชาร์จนะคะ แล้วก็จะมีเข็มจิ้มซิมให้ด้วยค่ะ เห็นไหม รุ่นนี้ก็จะสามารถใส่ซิมได้นะคะ ก็วันนี้ก็ unbox ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ใครอยากได้ราคาเด็ดๆโดนๆตอน flash sale เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างคลิปนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ